ต้นนี้เป็นซิงโกเนี่ยม โมฮิโต้นะครับ ก็ลาย ครึ่ง ค่อนใบ ในคังคก ดูครับว่าเขามี ไหลยาวขนาดไหน เลี้ยวไปนู่นครับ เลี้ยวไปหาสตาร์ไลท์วนรอบสตาร์ไลท์หนึ่งรอบ แล้วก็กลับมาทางนี้ครับ เจอแบล็กเบนเวตขอพักแป๊บหนึ่ง สังเกตว่าโมฮิโต้ของเรากลัวโควิดนะครับ ขาดแมสด้วยเป็นการล่อรากไปในตัว ยาวไหมครับ